ขอเชิญท่าน นายกก่อนนะครับ เพื่อมาฟัง นโยบายเขานะครับ ขอเชิญท่านนายกครับ
อ้าว เอ๊ะยังไงเนี่ย พอผู้ใหญ่พูดแล้วดังพอเราพูดแล้วไม่ดัง ครับ อีกแล้ว ไม่ใช้แล้ว คนแค่นี้ไม่ใช้แล้ว เอางี้ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เสียสละเวลา ส่วนตัวนะครับ เพื่อที่จะมาทำสิ่งดีๆให้กับส่วนรวมในวันนี้นะครับผมต้องกราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะฮะแล้วก็ท่านสมาชิก ทั้ง 11 หมู่บ้านนะฮะทางขวามือของทุกท่านที่ตามมาด้วยในวันนี้นะครับแล้วก็ ทุกคนเสียสละเวลาตัวเองมาทำเพื่อสิ่งดีๆให้กับหมู่บ้านให้กับตำบล เมื่อกี้ก็มีโอกาสได้ฟัง ผู้ใหญ่ได้แนะนำให้กับทุกท่าน นะครับจริงๆเหตุการณ์แบบนี้ มันไม่ควรจะเสียเวลาพวกเรามากเพราะว่าเราทำกันเป็นประจำทุกปีและทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือคนที่เห็นหน้ากันเกือบทุกปีอยู่แล้วนะครับหลักการประชาคมที่ท่านผู้ใหญ่ ช่วยกรุณาอธิบายก็แล้วแต่นะครับเหตุการณ์ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับแต่ผม ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะครับคือหมู่10เนี่ย จริงๆเนี่ย มัน สำหรับตัวผมเองเนี่ยมันมากกว่าการที่จะมาเป็นนายกแล้วจะเดินสายไปพูดเหมือนหมู่อื่นๆ ถามว่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ บางท่านอาจจะทราบ บางท่านอาจจะไม่ทราบ เพราะตัวผมเองผมก็มีทะเบียนบ้านอยู่ที่หมู่นี้ นะครับแต่ทุกท่านคงจะทราบว่าบ้านผมก็มีที่ทางที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็มีบ้านอยู่เพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องย้ายชื่อผมเองมาอยู่ในบ้านหลังนี้เพื่อที่จะเป็นเจ้าบ้านนะครับเพื่อที่จะได้ ดูแล กรรมสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายในพื้นที่ที่ทางบ้านผมได้มีอยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าผมมีความผูกพันมาก นะฮะแล้วก็อยากที่จะทำอะไรให้กับหมู่10ก็ไม่ได้น้อยไปกว่าหมู่อื่นแต่ถ้าเกิดจะมากกว่าหมู่อื่นในใจลึกๆแล้วกลัวสมาชิกก็จะหาว่าลำเอียง นะครับเพราะเขาเดินสายมากันหลายหมู่นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำอะไรมากอันนี้กระซิบนะอุตส่าห์ไม่ใช้ไมค์ไม่รู้เขาจะได้ยินหรือเปล่า นะฮะแต่เอาเถอะเดี๋ยวจะให้มากกว่าคนอื่นเขา นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับแล้วก็พยายามทำอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมขออนุญาตจากที่ท่านผู้ใหญ่ได้กล่าวนำมาเมื่อกี้ทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงเผื่อปีหน้าจะมีคนมาร่วมงานมากกว่านี้ประเด็นที่1คือการที่ท่านผู้ใหญ่บอกว่าการทำประชาคมหลักเกณฑ์ถูกต้องฮะอย่างที่ท่านผู้ใหญ่ว่าต้องทำตามเสียงส่วนมากแต่สืบเนื่องมาจากว่าณปัจจุบันเนี้ย คนในหนึ่งหมู่บ้านเนี่ย มีมากกว่าหนึ่งกลุ่ม นะฮะนอกจากคนเดิมๆคนพื้นแล้วเนี่ยบางทีมีคนข้างนอกเข้ามามีคนนู้นเข้ามามีคนนี้เข้ามาย้ายเข้ามาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดเห็นมันเริ่มไม่เหมือนกัน แต่เราอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย ใครๆเขาก็บอกฮะนโยบายรัฐบาลเขาก็บอกไว้ว่าจงพยายามสร้างความสามัคคีกลมเกลียวกันเอาไว้ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย นำปรัชญาตรงนั้นมาปรับใช้กับพวกเราให้ได้เข้ากับพวกเรามากที่สุดก็คือว่าถ้าเกิด เรายังมีการโหวตยังมีการแข่งขันในเรื่องของการนับคะแนนเรื่องของโครงการ ในสิ่งที่ท่านอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นถูกไหมฮะ แล้วพวกใครมากพวกใครมากลากไปคำพูดนี้ไม่ผิดครับผมเคยพูดตอนสมัยผมเป็นกำนันเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมต้องการช่วยให้กับทางอบตเนี่ยดึงคนมาร่วมประชาคมเยอะๆ เพราะถามว่าเวลามาประชาคมมาเนี่ยมีคนมาเยอะๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ดีที่หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราได้รับรู้ถึงเหตุผล ถึงความเดือดร้อนที่แท้จริงของชาวบ้าน มากขึ้นถูกไหมฮะเรามากันตรงเนี้ย10 กว่าคนเนี่ย หมู่นี้มีทะเบียนบ้านกี่คนรู้ไหมฮะ900 กว่าคนถูกไหมฮะผู้ใหญ่ ใช่ไหมฮะ เรามากันกี่คนเนี่ยยังไม่ถึง 10% เลย ถ้าเกิดตามหลักประชาคมจริงๆวันนี้ผมมีหน้าที่เดียวครับ เก็บของก็กลับอบต.นะครับแต่ผมถึงบอกไงว่าทุกท่านเสียสละส่วนตัว มาทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะได้รับทราบข้อมูลจากการรับฟังข้อคิดเห็นของทุกท่านเนี่ย แค่10 กว่าคนตรงนี้แหละ จากคน900 กว่าคนที่มีอยู่ตามทะเบียนบ้านที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ยังไม่รวมเด็กต่ำกว่า18ยังไม่รวมคนที่เขามาอาศัยอยู่โดยที่ไม่มีทะเบียนบ้านที่นี่ด้วยซ้ำถูกไหมฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมถือว่าคนที่มาอยู่ตรงนี้ทำเพื่อส่วนรวมเพราะฉะนั้นผมจะฟังเหตุผลของคนตรงนี้ก่อน นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกท่านมีใครครับในหมู่บ้าน ทุกท่านมีผู้นำถูกไหมฮะ ผมอาจจะฟังทั้งชาวบ้านด้วยแล้วก็อาจจะฟังทั้งผู้นำด้วยแต่เหตุผลหนึ่งที่เราไม่ได้ให้คัดเลือกกันตรงนี้ว่าใครอันดับ1 2 3 4เนี่ยอย่างที่บอกฮะว่าเราไม่ต้องการให้ชาวบ้านขัดแย้งกัน แต่ท่านอย่าลืมนะฮะว่าบางท่านอาจจะรู้บางท่านอาจจะไม่รู้ว่าหลังจากวันนี้ที่เสร็จแล้วเนี่ย เราจะมีการประชาคมอีกหนึ่งครั้งซึ่งเราเรียกว่าประชาคมตำบล หลังจากที่เราเดินสายทั้ง11หมู่บ้านในอบต.นครชุมเสร็จแล้ว และในวันนั้นน่ะเราก็จะเชิญผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและอบต.และอาจจะเป็นผู้นำคุ้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไประดมความคิดเห็นกันว่าในหนึ่งหมู่ที่ท่านอยู่เนี่ยอยากจะได้อะไรอยากจะแก้ไขปัญหาอะไรก่อนนะครับแล้วเราก็มาดูตามงบประมาณที่เราจะสามารถจัดสรรให้ได้ อย่างปีนี้ หมู่10เนี่ยผมบอกเลยว่าความเดือดร้อนมันมีเยอะเพราะว่าเราเนี่ยกึ่งสังคมเมืองละถูกไหมฮะอีกส่วนหนึ่งคือเราทำอาชีพเกษตรกรรมถูกไหมฮะถนนเอ่ย บล็อกเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งหลายอย่างที่เรายังมีความต้องการอยู่แต่ว่าเรายังให้ไม่ได้ เคยคุยเอาไว้ตั้งแต่ประชาคมคราวที่แล้วเมื่อปีที่แล้วว่าโอกาสที่หมู่10จะได้งบนอกประมาณจากอบต.ก็คือเราขอไปส่วนกลางหรือขอไปทางสสอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะอุดหนุนมาให้ปีนี้ก็ได้ใช่ไหมครับพี่ดินถนนกี่เส้นฮะหมู่10ใช่ไหมฮะ2 เส้นอันนี้ไม่ใช่เงินอบต.นะฮะไม่ใช่ความดีของผม ไม่ใช่ความดีของสมาชิกไม่ใช่ความดีของเจ้าหน้าที่แต่เป็นความดีของทุกท่าน ที่มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็บอกแล้วผมก็เขียนเจ้าหน้าที่ก็เขียนไปแล้วเราก็เก็บไว้พอวันใดที่มันมีเงินนอกงบประมาณที่รัฐบาลเขามีโครงการว่าปีนี้เขาตั้งใจว่าจะทำอันนู้นอันนี้อันนั้นเนี่ยเราก็คัดสรรจากตรงนี้นะฮะส่งขึ้นไปให้เขาเพราะถนนที่หมู่10ได้มาเนี่ยฮะผมบอกเลยฮะว่าปีหนึ่งผมจำได้ว่าผมบอกว่าหมู่หนึ่งได้ประมาณ 4-5 แสน แต่ถนนเส้นข้างหลังเนี่ย เส้นประปาเนี่ย1.9 ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะให้อบต.ทำให้หมู่10เองเนี่ยไม่ต่ำกว่า4 ปีถึงจะครบเส้น แต่เห็นไหมว่าถ้าเกิดท่านไม่มาบอกผมเนี่ย ผมเสนอไปข้างบนไม่ได้1.9 ล้านเนี่ยกว่าจะได้เนี่ย4 ปีแต่กลายเป็นว่าเรารอกันมากี่ปีไม่รู้แต่ถ้าเกิดจะดำเนินการเนี่ยต้อง4 ปีเป็นอย่างต่ำแน่นอน กลายเป็นว่าไม่กี่เดือนหลังจากที่เรายื่นเสนอโครงการเข้าไป แล้วก็พูดกันตรงๆฮะฝากท่านไผ่เข้าไปไปกระตุ้นออกมา มันก็ออกมาเป็นถนนเส้นนี้1.9 ล้าน โดยที่ ไม่ต้องใช้ระยะเวลาตั้ง 4-5 ปี นะครับ แต่ถามว่าทำไมถึงไม่ทำเอง ก็บอกแล้วนะครับว่างบประมาณเราไม่ได้มีเยอะกับถนนที่ยาวขนาดนั้น แต่เราจะเป็นต้องเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ เป็นข้อมูลในการยื่นของบประมาณนอกงบประมาณ ซึ่งทางอบต.ไม่ได้มีงบมากพอขนาดนั้นเอามาดำเนินการให้นะครับอันนี้คือการยกตัวอย่าง รูปตรงนั้นอาจจะมองไม่เห็นหรือว่าในโครงการตรงนี้ที่บางท่านอ่านแล้วอาจจะไม่มีเพราะว่ามันเป็นเงินนอกงบประมาณของเรา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับว่าคนมาเป็นนายกมีหน้าที่ผลักดันตรงนั้น แต่วันเนี้ย คนที่เป็นนายกเนี่ยก็มีหน้าที่ที่จะทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านในหมู่บ้านน่ะกลมเกลียวกันมากที่สุดไม่ให้ทะเลาะกัน และใช้วิสัยทัศน์ของที่ทุกท่านอุตส่าห์เลือกขึ้นมาเป็นผู้นำแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.หรือว่าผู้ช่วยสองท่านที่ผู้ใหญ่บ้านเลือกคัดสรรมาเป็นผู้ช่วยเนี่ย ไประดมความคิดเห็นกันว่า ในหนึ่งหมู่ของเราเนี่ยมีอะไรที่สำคัญและควรจะต้องได้ ให้อบต.ช่วยดำเนินการในปีถัดไปก่อนนะครับอันนี้คือเหตุผลแรกที่ทางท่านผู้ใหญ่บอกว่า ทำไมเราถึงไม่ได้มีการ จัดอันดับ 1 2 3 4 ตรงนี้เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นท่านที่เคยอยู่ตรงนี้เมื่อ2 ปีที่แล้วอาจจะจำได้นะฮะมันเกิดความสับสนกันเกิดขึ้นตามหลักเกณฑ์นั้นผมก็เลยไปปรับหลักเกณฑ์ใหม่นะฮะเพราะว่ารัฐบาลเขาบอกมาอย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ให้คนรักกันอย่าให้คนทะเลาะกัน นะครับเราก็ต้องใช้วิธีนี้ นะครับ ส่วนเรื่องข้อผิดพลาดข้อที่2ที่ทำให้คนมาน้อยท่านผู้ใหญ่บ้านบอกผมต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ มันอาจจะเป็นข้อผิดพลาดทางอบตเองก็ดีนะครับ หรืออาจจะเป็นข้อผิดพลาดของตัวผมเองก็ดีนะฮะที่หนังสืออาจจะมาถึงท่านผู้ใหญ่บ้านช้า นะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดประการใดก็ไม่รู้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถือว่าโอกาสขอโทษ แล้วก็จะเก็บข้อผิดพลาดตรงนี้ไปแก้ไขใหม่ในสำหรับปีต่อไป หรือว่าการแจกหนังสือครั้งต่อไปนะครับ เพราะว่าตัวผมเองต้องอาศัยท่านผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับเบี้ยยังชีพอยู่แล้ว หรือว่าข่าวประชาสัมพันธ์ทางที่ทางอบตต้อง ประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับ รวมถึงการประชาสัมพันธ์เรื่องประชาคมด้วยนะฮะต้องขออภัยในหน้าที่นี้นะครับ ส่วนเรื่องที่3ในเรื่องของเสียงตามสายที่มันเสียหาย ผมไม่แก้ตัวครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้เซ็นหนังสือเมื่อวานนี้เอง นะครับ สืบเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้วทั้งอาทิตย์ผมไม่อยู่ นะครับ บางครั้งบางทีเนี่ย งานบางตัวเนี่ย ผมต้องบอกว่า มันต้องรอลายเซ็นที่ผมก่อนมันถึงจะออกมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อผิดพลาดที่ผมอีกนั่นแหละที่ไม่สามารถเซ็นได้เมื่อที่แล้วเพราะผมเดินทางไปต่างจังหวัด ในแบบเป็นคำสั่งราชการนะฮะไม่ได้แอบหนีไปไหนทั้งอาทิตย์ มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดที่ช้าลงนะครับ แต่ทุกวันนี้พยายามที่จะเร่งดำเนินการแก้ไขไม่ว่าไฟหรือว่าเสียงตามสายก็แล้วแต่ ถ้าเกิดมีหมู่ไหนหรือท่านใด เขียนร้องเรียนเข้าไป ผมพยายามที่จะให้ช่างโยธาออกมาสำรวจตรวจสอบนะครับ เพื่อที่จะได้ดำเนินการแก้ไขที่ถูกต้อง อย่างที่บอกครับว่า ความผิดมันไม่อยู่ที่ใคร มันอยู่ที่ผม หรือว่าอยู่ที่อบตผมนี่แหละ อบตของพวกเราโดยที่มีผมเป็นผู้นำ เพราะว่าข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆมันอาจจะทำให้เกิดการผิดพลาดที่ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ส่วนวันนี้อย่างที่บอกครับว่าเราไม่อยากเสียเวลากันเยอะนะฮะ เรามากันแค่นี้10-20 คนเนี่ย ผมว่าเราคุยกันไม่ยาก คุยกันง่ายๆนะฮะ เหตุผลก็คือว่าทุกท่านมีความรู้ และผมมองดูแล้วเนี่ยทุกท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำในหมู่บ้านอยู่แล้วนะฮะ เป็นแกนนำที่สำคัญในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเรื่องของกองทุนเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ หมู่10ผมบอกได้ครับเป็นหมู่ที่เข้มแข็งนะครับ ในเรื่องของชุมชนในเรื่องของสังคม นะครับ ท่านอาจจะคิดว่าเราเป็นตัวแทนมาแล้วเดี๋ยวเราไปกระจายต่อได้ โอเค อันนั้นก็โอเค เราไม่ว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะมีวิสัยทัศน์อยู่แล้วว่าวันนี้ในหมู่บ้านของเราเนี่ยหมู่10เนี่ย มันยังขาดอะไร มันมีอะไรที่พัง มันมีอะไรที่เสีย มันมีกองทุนไหนไหม มีเรื่องของ เศรษฐกิจชุมชนไหมที่ต้องการให้อบตช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวบอกมานะฮะ บอกมาทางเจ้าหน้าที่ก็จะเขียนเอาไว้ แล้วเราก็จะไป ทำเป็นรูปเล่มอย่างเป็นทางการอย่างที่ผมทำในเรื่องของถนนนะครับ ทั้งสองเส้นของหมู่10นะฮะ แล้วก็รวมของทุ่งสวนด้วยมั้งที่ได้มาในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราบอกเล่า90กันเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้เรามาเนี่ยเราเพื่อที่จะมารับฟังนะครับ จะเยอะจะมากจะน้อยไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือมันออกมาจากความรู้สึกของทุกท่านนะครับ แล้วผมก็มีหน้าที่ที่จะมารับฟังและที่จะไปดำเนินการแก้ไข อย่างที่บอกครับว่าเดี๋ยวท่านคอยดูนะ พอเราเริ่มที่จะบอกเนี่ยมันจะมีมากกว่า1 2 3 4 5 โครงการ เพราะอะไรฮะเพราะว่าความต้องการของคนเนี่ยเรื่องความเสียหายของธรรมชาติเนี่ยมันมีเยอะและมันมีตลอดเวลา มีทุกฤดูมีทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องตามแก้ไขไปเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะมีความสามารถในการกำจัดไอ้ข้อผิดพลาดตรงนั้นเนี่ยตามศักยภาพหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะระดมความคิดเอาไว้แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเพื่อที่เรามีโอกาสมีช่องทางตรงไหน ในองค์กรที่ใหญ่กว่า ในองค์กรที่มีงบประมาณมากกว่าเราก็จะขอความช่วยเหลือแล้วให้เขาอุดหนุนมาให้เรานะครับ ทั้งหลายทั้งปวงอย่างที่ผมบอกครับว่าผมพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับผมพยายามสร้าง ทำให้คนรักกันไม่ให้คนทะเลาะกันนะครับผมพยายามที่จะบริหาร องค์กรเพื่อที่จะให้สนองความต้องการของทุกท่านให้ได้ไวและให้ได้เร็วที่สุดและมากที่สุดเท่าที่ อบต.มีหน้าที่และมีความสามารถที่จะทำได้นะครับเรามีอยู่แค่10กว่าคนเองครับวันนี้ประมาณตอนนี้20กว่าได้ละนะครับคุยกันมานะฮะบอกมาแล้วเดี๋ยวน้องเนี่ยเขาจะเขียนแล้วเขาก็จะ memory เอาไว้นะครับเขาก็จะจดบันทึกเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ดำเนินการแก้ไขกันแล้วก็ฝากความหวังไว้ที่ท่านผู้นำในหมู่บ้านรวมทั้ง หมู่สมาชิกที่มาด้วยในวันนี้นะฮะว่าวิธีการก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะใช้วิสัยทัศน์ของผู้นำเนี่ยฮะทุกท่านเลือกมาแล้วเนี่ยไปกลั่นกันอีกทีนึงเมื่อวันก่อนวันจันทร์ไปหมู่หนึ่ง เขาถามว่าทำไมไม่สำรวจตรวจสอบก่อนว่าความต้องการของชาวบ้านคืออะไร ผมบอกว่าถ้าเกิดสำรวจตรวจสอบก่อนมันก็ไม่พอหรอกครับ ให้กระดาษแบบนี้อีก20แผ่นก็ไม่พอ แต่ผมจำเป็นที่จะต้องให้เกียรติและเคารพกับผู้ที่เสียสละส่วนตัวมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมผมต้องเอาตรงนี้ยึดเป็นหลักก่อนนะฮะใครที่เสียสละมาวันนี้เราอยากจะบอกเนี่ยผมต้องเอาตรงนี้เป็นหลักก่อน นะครับถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มาเนี่ยผมถือว่าให้ความสำคัญกับชุมชนแต่ว่าไม่ได้มากเท่ากับทุกท่านเพราะฉะนั้นผมจำเป็นต้องให้คนที่มีความให้ความสำคัญกับชุมชนอย่างทุกท่านมาก่อนนะครับแล้วเราจะได้ดำเนินการแก้ไขกันต่อไป มีท่านใดสงสัยไหมครับ ไม่มีเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องนะครับจะเป็นผู้ดำเนินรายการเสียงเขาอาจจะไม่ดังถ้าผมเขาคงต้องใช้ไมค์นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะมาสรุปกันอีกทีว่าเราจะมีกี่เรื่องที่เราควรจะต้องเก็บไปนะครับพิจารณาว่าเราจะต้องแก้ไขอะไรยังไงก่อนหลังนะครับตามศักยภาพที่เรามีแล้วก็หวังว่าผมจะได้รับความร่วมมือที่ดีกับทุกท่านอย่างนี้ตลอดไปนะฮะโดยเฉพาะคนที่มาแต่ถ้าเกิดคนใดที่ไม่ได้มาผมเชื่อว่าปีหน้า น่าจะเข้าใจแล้วก็น่าจะมีจากทุกท่านเนี่ยครับที่เป็นผู้นำและเป็นแกนนำเนี่ยไปอธิบายน่าจะมีคนมาร่วม ให้ความคิดเห็นและก็แสดงความคิดเห็นมากขึ้นนะครับเพราะว่าอบต.มีหน้าที่เดียวฮะต้องการรู้ ถึงปัญหาและอุปสรรค ให้มากที่สุดเพื่อที่จะไปดำเนินการแก้ไข บางเรื่องบางอย่างไม่ต้องใช้เงินก็ได้ฮะ แค่เรามีโอกาสได้คุยกัน แค่ทางผมทางสมาชิกทางเจ้าหน้าที่มีโอกาสได้รู้เราอาจจะแก้ไขโดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณก็ได้นะครับฝากทุกท่านเอาไว้ด้วย ไม่ใช่ว่ามาถึงตรงนี้ แล้วต้องเป็นเรื่องของเงินอย่างเดียวเท่านั้นไม่ใช่นะฮะมีหลายอย่างที่เราสามารถทำได้โดยที่เราไม่ต้องใช้สตางค์ นะครับ เข้าใจเนาะ ถ้าเกิดเข้าใจเดี๋ยวผมจะให้น้องเขามาดำเนินการนะครับ สอบถามนะครับ แล้วก็ทำตามหลักประชาคมอย่างที่ท่านผู้ใหญ่ได้อธิบายไปเบื้องต้นแล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ ตัวผมเองไม่ได้หนีไปไหนฮะยังอยู่ข้างๆนะครับ มีอะไรที่จะให้ อยากจะให้คำปรึกษาหรืออยากจะให้ช่วยเหลืออะไรเราสามารถทำได้ยินดีนะครับ ก็คงจะไม่รบกวนเวลาทุกท่าน แล้วก็ต้องขอบคุณสมาชิกนะฮะทุกท่านขออนุญาตตบมือให้สมาชิกเดินทางมาด้วยครับนะครับ แล้วก็ หมอหนีไปไหนแล้วไม่รู้เก็บของยังอยู่นะครับ ขอบคุณหมอถ้าเกิดเราเรียกกันง่ายๆ ก็คืออนามัยนะครับ เราจะตามกันไปทุกที่แบบนี้นะครับ ขอบคุณหมอด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวให้น้องเขาขึ้นมาดำเนินรายการต่อครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ ก่อนที่เราจะรับฟังความคิดเห็นนะครับ ก็ขอ เลือกประธานและเลขานะครับ ประชาคมนะครับ ซึ่งจะเลือกจาก ผู้ที่มาประชุมวันนี้นะครับ มีใครจะเสนอ ประธานประชาคมก่อนนะครับ ขอผู้เสนอครับ เสนอท่านประธานนะครับ
ฮัลโหลนะครับสำหรับประธานกับเลขานะครับ คือจะทำหน้าที่การประชุมในครั้งนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะไปประชุมร่วมกับอบตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเวทีประชาคมตำบลนะครับ ก็คือ ช่วยเราดำเนินการในวันนี้กับการประชุมประชาคมตำบลนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระบวนการประชุมกับเอกสารเนี่ย เดี๋ยวทางพวกผมดำเนินการให้นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขอให้ช่วยกันเสนอเลยนะครับผม ประธานครับผมเสนอใครครับ
ยกมือเสนอได้เลยครับ
ยกได้เลยนะครับ ยกมือได้เลยครับ ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ ไม่ครับชื่อผู้เสนอนะครับพี่ ตัวพี่ผู้เสนอ
นี่รุด มีสนิทมาก เสนอมะลิใช่ไหมนี่
พี่เสนอใครครับ
อ๋อจริน อ๋อ โอเคไม่เป็นไร แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรนะลินคือเดี๋ยวทางอบตจัดการให้เนาะเพียงแต่ว่าเราจะ ไปร่วมเชิญประชุม
เราให้ทางเราหาประธานก่อนนะครับ เพื่อดำเนินการแต่ว่าทางอบตก็จะดำเนินการให้นะครับ
คืออย่างนี้นะครับ คือตัวผู้ใหญ่สมาชิกอบตผู้ช่วยเนี่ยยังไงเขาก็ต้องไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคืออยากให้เสนอชาวบ้านนะครับผม
ครับมีผู้ใดเสนอท่านประธานอีกไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วก็คือของเลขาเลยครับเลขาประชาคมครับ ยกมือเลยนะครับเลขาประชาคมครับเสนอใครดี
เลขาอีกคนนึงครับใครก็ได้ครับเสนอใครมาเลยครับ
ชื่ออะไรนะครับ
สุนีแถลงกิจ
ผู้เสนอหรือว่าตำแหน่งเลขา
เลขาครับ
แล้วใครคือผู้เสนอครับ
จำเนียงก็นั่ง
ครับมีผู้ใดเสนออีกไหมครับ คงไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมีประธานประชาคมก็คือนายนาวิน โพธิวันนะครับและเลขาก็คือนางสุนีแถลงกิจนะครับขอเชิญทั้งสองท่านนะครับมานั่งตรงนี้เพื่อเป็น โชว์ตัวหน่อยนะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไร เพราะว่าสองท่านนี้นะครับจะไปประชุมประชาคม ของตำบลอีกทีนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขอเสนอ ปัญหาเลยนะครับ
ครับผมก่อนเราเริ่มการประชาคมนะครับเดี๋ยวจะขอ พูดถึงโครงการเมื่อปีที่แล้วนะครับที่มีการเสนอนะครับผม ที่ปีที่แล้วนะครับมีการเสนอทั้งหมด10โครงการนะครับก็คือ เราอาจจะเอากลับมาทบทวนเสนอใหม่ได้นะครับก็คือเดี๋ยวขอแจ้งให้ฟังก่อนนะครับมีถนนพูนดินลงลูกรังสายหลังวัดเจดีย์ทองนะครับมีขยายเสียงตามสายคลองแม่ค้อมีถนนคอตลอสายประปาหมู่บ้านมีถนนคอตลอสายป่ายางมีเครื่องออกกำลังกายมีขยายไฟฟ้าสาธารณะสายหลัก มีปรับปรุงประปาหมู่บ้านก่อสร้างบล็อกคอนเวิร์ตคลองเข้เต็นท์ประจำหมู่บ้านถนนลาดยางสายฟาร์มหมูนะครับ ครับแต่ในส่วนของที่เราได้ดำเนินการ จัดทำในงบประมาณของอบต.ปีนี้นะครับคือถนนลูกรังพร้อมลงหินคุกนะครับสายหลังวัดเจดีย์ทองนะครับ ระยะทาง 1,000 เมตรนะครับเป็นงบประมาณ 300,000 กว่าบาทนะครับ อ๋อพูนดินอย่างเดียวนะครับ แล้วในส่วนของคสล.นะครับก็คือเราได้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ในส่วนโครงการที่บอกมาเนี่ย ก็ทุกท่านสามารถนำมาเสนอใหม่ได้นะครับเป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะครับหรือว่าเราจะเสนอใหม่ทั้งหมดก็ได้นะครับแล้วแต่ โครงการเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะครับอย่างท่านผู้ใหญ่บอกเป็นเรื่องอาชีพเรื่องเกษตรเรื่องสิ่งแวดล้อมได้หมดนะครับ แล้วเงินก็ไม่ได้มาจากอบต.ที่เดียวเราสามารถหาจากแหล่งอื่นได้นะครับผม ครับก็ดังนั้นยังไงก็คือเราเริ่มกระบวนการเลยนะครับเสนอได้เลยนะครับผม
ผม ขอเสนอขยาย ผมชื่อวิชาญถวายนินครับ ขยายเสียงตามสายของไม่คอนะครับ
ที่ผู้ได้รับประโยชน์กี่หลังคาเรือน ประมาณ นะมีบ้านอยู่ประมาณกี่หลังคาเรือน 20 30 30ครัวเรือน ประมาณได้ครับประมาณได้ไม่เป็นไร
ครับโครงการที่2เลยนะครับ
ได้ครับชื่ออะไรครับไม่เป็นไร สายพิน สายพินปิดกิจการ เต็นท์ เต็นท์กับเก้าอี้ ระบุไหมว่ากี่หลังกี่ตัว เต็นท์สามหลัง เก้าอี้ ที่200 สามหลังเก้าอี้200
ครับโครงการที่3เลยนะครับ
ครับขอระบบประปาอัตโนมัติของหมู่บ้านโนนม่วงครับ
ประปาตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นการปรับปรุงนะครับปรับปรุงระบบประปามากกว่า เพราะว่าประปามีอยู่แล้ว ปรุงระบบประปาหมู่บ้าน อาจจะเป็นในส่วนของไฟฟ้านะครับที่ว่าตู้ control มากกว่า ครับโครงการต่อไปได้เลย
ชื่ออะไรนะครับ อัชรา นางอัชรา นามสกุลอะไรนะครับพี่ ปาน้อย
ขยายเขตใช่ไหม ขยายเขต มีกี่ครัวเรือนนะครับ หลังวัดนะครับ
มี11คน
ครับต่อไปโครงการที่5นะครับ ครับตอนนี้มี4โครงการแล้วนะครับ โครงการที่5มีไหมครับ
ชื่อก่อนครับชื่อครับ
ชื่อนายธวัชทองกาครับ
นายธวัช
อยากได้ฝายน้ำล้นครับ เขตติดต่อโนนม่วงกับทุ่งสวนครับ ทองกาครับ
ใช่ไหมครับของที่นะครับ